สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะพิมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Concealer นะคะลงตรงไหนเลือกซื้อมีแบบไหนตรงไหนควรลงไม่ควรลงเทคนิคอย่างเดียวในการลงคืออะไรอะไรอย่างนี้บ้างนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราควรจะรู้กันก่อนว่าเราจะเอา Concealer ไปลงตรงไหนของหน้า <laughs> ไม่รู้จะเอา Concealer มาทำไมถ้าเราไม่ลองใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปแปะลงตรงไหนนะคะส่วนมากจุดที่คนมักจะลง Concealer เนี่ยจะเป็นช่วงใต้ตาที่มีความหมองคล้ำนะคะช่วงจมูกตรงปีกจมูกอย่างนี้นะคะที่เส้นเลือดแดงๆเล็กๆข้างล่างมันแตกเป็นฝอยๆเนี่ยค่ะมันก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยนะคะสีไม่สม่ำเสมอแล้วก็รวมไปถึงพวกจุดด่างดำต่างๆนานาพวกนี้นะคะบางคนเนี่ยเอาไปไฮไลท์ได้ด้วยถ้าเกิดซื้อมาสีอ่อนเกินไปไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะไฮไลท์ตรงช่วงสันจมูกเหนือมุมเหนือปากแล้วก็ตรงช่วงคางประมาณนี้แล้วก็รวมไปถึงเจ้า flush way ตรงนี้ด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะชอบลงนี้แล้วก็เกลี่ยให้มันแบบเนียนๆทั่วๆกันแล้วสำหรับฝรั่งเนี่ยบางทีเขาลงแบบว่าเป็นช่วงสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะคือเรียกว่าใช้แทนไฮไลท์ในการ highlight shading ไปเลยค่ะคือทำในขั้นตอนเดียวคือทั้งกลบทั้ง shading ทั้งไฮไลท์ลงไปด้วยนะคะสิ่งที่พิมคิดว่าไม่ควรจะกลบนะคะก็คือจะเป็นพวก
สำหรับ
beauty mark ต่างๆอย่างเช่นไฝหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจุดที่มันบ่งบอกความเป็นตัวคุณมันอยู่บนใบหน้าของคุณอยู่แล้วมันเป็นเหมือน trademark ของคุณคุณไม่ควรจะเอาแบบ กลบเต็มที่เลยค่ะถ้าเกิดคิดว่าจะกลบงั้นพิมว่าไปศัลยกรรมตัดมันทิ้งออกไปเลยแล้วกันแต่พิมว่าอย่างพิมพิมก็ไม่เคยที่จะพยายามกลบนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ารองพื้นหรืออะไรเงี้ยไปโดนหลังจากแต่งหน้าเสร็จก็จะเอา เขี่ยๆให้มันกลับมาชัดเหมือนเดิมประเภทของ
มาถึงประเภท
Concealer กันบ้างนะคะอย่างที่พิมมีในมือตอนนี้เนี่ยจะเป็นสามแบบนะคะแบบที่เป็นเนื้อครีมครีมบีบออกมาแล้วจะเป็นเนื้อครีมนะคะเดี๋ยว หนึ่งให้ดูนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อครีม มีความเหลวแล้วก็มีความชุ่มชื่นอยู่ในตัวเองค่อนข้างมากนะคะแบบที่สองจะเป็นแบบที่เป็น stick แบบนี้อ่าแบบ stick นี่ก็คือจะมีความแห้งเยอะมากเลยมันแห้งอ่ะคือมันเป็นแท่งอยู่แล้วคุณก็รู้ว่ามันต้องโดนดึงความชุ่มชื่นไปหมดอยู่แล้วนะคะก็คือพอทาไปปุ๊บก็จะแห้งทันที คุณถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นว่า Concealer ของพิมพ์ที่เอามาให้ดูทั้งหมดตรงนี้นะสีแต่ละอันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะคือแต่ว่าทุกอันเนี่ยก็ใช้ได้บนผิวกับพิมพ์ทั้งหมดเพราะว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเวลาลง Concealer เนี่ยเราใช้ปริมาณที่มันน้อยมากนะคะแบบที่สามจะเป็นแบบเนื้อครีมอะไรแบบนี้นะคะอยู่ในตลับ พิมพ์ใช้ปะแปรงนะคะ ป้ายออกมาให้ดู พวกนี้ก็เวลาใช้เสร็จแล้วควรจะปิดฝาทันทีนะคะพิมพ์ไม่ไม่แนะนำว่าให้เปิดทิ้งไว้เพราะเดี๋ยวมันจะแห้งถ้าคุณมาดูเนื้อในขณะนี้นะดูตอนนี้คุณจะเห็นเลยว่าอันที่เป็นแบบในหลอดเนี่ยนะคะแน่นอนมันจะมีความชุ่มชื่นในตัวเองค่อนข้างมากเพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำเยอะคนที่ผิว แห้งนะคะ หรือผิวผสมอาจจะชอบแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีผิวแห้งแล้วคุณอยากใช้นี้พิมไม่ค่อยแนะนำนะ คุณสังเกตว่าแม้กระทั่งที่พิมทาลงไปบนหลังมือตอนนี้นะคะ มันเห็นว่าเห็นไหมว่ามันตกร่อง เพราะว่าเวลาที่ผิวเราก็แห้งโดยเฉพาะยิ่งใต้ตาแห้งนะคะ ใช้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะตกร่องง่ายมากๆ แต่ถ้าเป็นแบบเนื้อครีมเนี่ยคุณต้อง test อย่างตัวนี้ที่พิมใช้เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อครีมก็จริงแต่คุณสังเกตว่ายืดหยุ่นสูง มีความชุ่มชื่นในตัวเองเห็นไหมว่ายังมีแบบ flake ของน้ำให้เราพอเห็น เห็นไหมคะ แล้วก็ไม่ตกร่องขนาดนั้นเห็นไหมยืดหยุ่นตามผิวนะคะ แต่เจ้าแบบเนี้ยจะแห้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีผิวแห้งแนะนำให้ใช้เป็น ประเภทนี้กับประเภทนี้ แต่ว่าถ้าเป็นประเภทนี้เนี่ยคุณต้องแกะออกมาลองนะ เพราะไม่งั้นคุณจะไม่ทราบหรอกว่ามันให้ความชุ่มชื่นมากหรือน้อยอย่างไรนะคะ ถ้าผิวมันพิมพ์แนะนำอันนี้เลยค่ะ หรือว่าใครที่แบบยังไม่ได้มีริ้วรอยใต้ตา แต่ว่าอยากจะใช้ Concealer จะเลือกอันไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณมีริ้วรอยแล้วก็พิมพ์แนะนำว่าเป็นประเภทที่แบบว่าให้ความชุ่มชื่นเยอะหน่อยจะดีกว่านะคะ นั่นจะเป็นสามแบบของ Concealer แต่ว่าสำหรับตัวพิมพ์เองแล้วเนี่ยนะคะ พิมพ์ยังใช้ พวกที่เป็นเหมือนกับ eye shadow base นะคะ อย่างอันนี้คือ Painterly Paint Pot ของ แม็ก ก็ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะลงบนเปลือกตานะคะ เพื่อช่วยเซต พวก ให้สีของ eye shadow เนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าคุณสังเกตแล้วเนี่ย พวกนี้นะคะเขาก็จะมี pigment สีเหมือนกัน เห็นไหม ว่ามันมีสีที่หนาแล้วก็เข้มมากพอที่จะช่วยกลบสีบนเปลือกตานะคะ ให้สีบนเปลือกตาที่มันมาแดงๆจ้ำๆอย่างเงี้ย มันแบบว่าดูกระจ่างมากยิ่งขึ้น ดูเป็นเนื้อเดียวกันกับผิวหน้าทั้งหมดที่เราลงรองพื้นไปมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วรวมไปถึงสิ่งสุดท้ายที่พิมมักจะแนะนำมากที่สุดว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เลยมากมายหูแบบว่าไม่ได้มีจุดอะไรเยอะสุดขีดนะพิมแนะนำว่าให้ใช้เป็นรองพื้นที่ตัวปกติที่คุณใช้อยู่นะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่ารองพื้นที่คุณใช้อยู่เป็นแบบรองพื้นเนื้อน้ำอย่างเงี้ย วิธีที่คุณทำนะคือ double มันให้เป็นเจ้า Concealer ไปได้เลยนะคะ ก็คือเทมาตามปกตินี่แหละค่ะ อาจจะเททิ้งไว้ที่หลังมือแบบนี้ก่อน นะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งอาจจะเกลี่ยนิดนึงให้แบบว่ามันกระจายตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งนาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยระหว่างนั้นคุณก็ไปเนี่ยลงอะไรไปบนใบหน้าก่อน คือเรียกว่าก่อนจะเริ่มแต่งเททิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ แต่งนู่นแต่งนี่อะไรอย่างเงี้ยไปให้เรียบร้อยสักพักหนึ่ง จากนั้นเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ยคุณเห็นไหมว่ามีความเหลวมาก ถึงเวลาผ่านไปสักพักนึงเนี่ยค่ะ มันก็จะระเหยน้ำที่มันเป็น content ของน้ำที่อยู่ในตัวมันเนี่ยมันจะระเหยไป มันจะเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นพอหลังที่มันเริ่มข้นมากขึ้นแล้วอะคุณก็แตะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆมาลงตรงจุดที่คุณต้องการกลบ เมื่อลงแล้วทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็จะระเหยเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ มันก็จะได้ความเข้มข้น texture ประมาณไอ้เจ้านี่หรือไอ้เจ้านี่นี่เลยนะคะ ประมาณสองอันนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเขาไว้นานพอคืออย่าไปยุ่งกับเขาอะปล่อยมันไว้ ช่วงนี้จะเขียนคิ้วจะอะไรยังไงส่วนอื่นของใบหน้าทำไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มเซ็ตมากๆแล้วคุณค่อยไปเกลี่ย แล้วก็เอาแป้งเซ็ตซะ อะไรแบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะคะ คือเรียกว่าไม่ว่าจะเลือกซื้อเป็น Concealer หรือจะใช้เป็น พวก eyeshadow primer นะคะ แล้วก็ใช้รองพื้น double ลงไปได้เลย อันนี้คือสามารถเลือกตามความพึงพอใจนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น รองพื้นที่คุณใช้อยู่แล้วเนี่ยรับรองว่าสีไม่โดด เพราะว่าคุณลงทั้งหน้าแล้วก็มาแต้มตามจุดอย่างเงี้ยไม่โดดนะคะ เวลาเลือกสีสำหรับ Concealer แล้วปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า แต่งหน้าไม่ได้โอ้โหแบบอะไรมากมายนะพิมแนะนำว่าให้เลือกสีที่ใกล้เคียงกับสีผิวมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกสีที่มันเข้มมากเกินไปแล้วเนี่ยมัน มันเข้มอ่ะ มัน <laughs> กลายเป็นว่าแต้มที่ที่จุดแล้วมันดูแบบเป็นด่างๆด่างๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาขาวเกินไปขาวเกินไปเนี่ยก็เอามาใช้ตรงช่วงใต้ตา ตรงจุดที่พิมบอกไว้ตอนแรกนะคะในการช่วยไฮไลท์ได้ด้วยเช่นกันสามารถ double เป็นสิ่งเหล่านั้นรวมไปถึงถ้าเกิดมันเข้มเกินไปจริงๆก็เอามาลงเป็น shading อะไรพวกนี้ได้นะพิมเชื่อว่าพวกนี้มันก็คือ ครีม makeup เป็น base makeup ชนิดหนึ่งอะค่ะเพียงแต่ว่าพอมาใส่ packaging ที่มันต่างไปเลยแบบเนี้ยก็ตั้งชื่อมันต่างไปให้เราซื้อไง <laughs> ให้เราซื้อเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าแค่ว่าคุณซื้อรองพื้นผิดสีเข้มไปอ่อนไปก็สามารถมาทำเป็น highlight shading ได้นะคะไม่ได้แบบว่าใช้ไม่ได้และยังรวมไปถึงเอามาทำเป็นเนี่ยกลบตามจุดต่างๆนะคะ double ไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับการลง Concealer นะคะปกติแล้วเนี่ยพิมจะใช้นิ้วมากที่สุดใช้นิ้วเพราะว่านิ้วเนี่ยมันมีความอุ่นของนิ้วนะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเราเรารู้สึกได้ถึงสัมผัสของมันแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้อุปกรณ์อยากจะแฟนซีนิดนึงหรือแต่งหน้าคนอื่นบางทีแบบไม่อยากเอามือไปโดนหน้านางแบบอะค่ะอะไรอย่างนี้นะคะพิมก็จะแนะนำมีแปรงสองแบบอันนี้คือแปรงอันแรกที่พิมใช้เมื่อสักครู่นี้ตอนป้ายขึ้นมาจากกระปุกของ Concealer แบบครีมพิมนะคะจะเป็นแปรงที่เป็นเนื้อขนแบบ เขาเรียกว่า synthetic นะคะแล้วก็เป็นแบนแบบนี้ขนแน่นๆนะคะเพื่อที่จะทำให้เวลาที่เราลงเนี่ยสมมติอย่างนี้ใช่ไหม แต้มเนี่ยนะคะเข้าไปถึงขอบได้ดีแล้วก็ ขนมีความแน่นแล้วอย่างคือพอมันเป็นขน synthetic เนี่ยนะคะมันจะไม่เสียง่ายเพราะว่า ไอ้เจ้าครีมพวกนี้มันจะเกาะขนแปรงค่อนข้างแน่นนะเวลาล้างทีไรแปรง Concealer จะเป็นอะไรที่แบบว่าล้างยากกว่าชาวบ้านเขานะคะเห็นไหมว่าเนี่ยค่ะคือลงเพียงนิดหน่อยหลังจากคือของพิมเนี่ยแม้กระทั่งใช้แปรงแล้วถึงเวลาพิมก็ต้องเอานิ้วไปเกลี่ยมันอยู่ดีไม่ได้แบบว่าสามารถที่จะใช้แปรงแล้วก็ใช้แปรงเลยนะเพราะนั้นก็คือแล้วแต่นะคะสำหรับแบบที่สองนะคะพิมเห็นฝรั่งเขาชอบใช้กันนะแบบนี้คือเป็นแปรงที่หัวฟูนิดนึงแบบนี้นะคะเวลานั้นก็แตะ แบบนี้ แล้วก็มาลง แบบนี้ก็ได้เช่นกัน ก็แล้วแต่ค่ะว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ใช้ได้จริงๆแล้ว Concealer เนี่ยนะตัวพิมพ์เองแต่ก่อนนี้ที่พิมพ์ไม่มี eye shadow primer ใช้เนี่ยพิมก็เอา เอ่อเจ้า Concealer เนี่ยค่ะมันลงบนเปลือกตาได้ด้วยเช่นกันเพราะอย่างที่บอกแหละคือมันก็คือการกลบสีบนใบหน้านะมันเป็นแค่ครีม makeup แต่คุณจะมาใช้ตรงไหนก็ไม่ได้ ไม่ได้มีใครห้ามไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะสำหรับพิมพ์นะคะกฎอย่างเดียวสำหรับการลง Concealer ก็คือลงน้อยๆลงบางๆค่อยๆเกลี่ยให้มันเนียนไปก่อนรอบหนึ่งไม่พอแล้วค่อยเติมทีละนิดๆน้อยๆนะคะอย่าเยอะนะคะค่อยๆลงใจเย็นๆช้าๆเพราะถ้าพอมันเยอะปุ๊บมันหนาไปมันแตกมันอะไรอย่างนี้นะคะมันจะซ่อมค่อนข้างยากนะคะโอ้แต่มีเทคนิคหนึ่งของพี่ตั๊กมยุรานะคะวันนี้ที่ไปเข้าเวิร์กช็อปแกมาคือว่าใช้ Concealer นะคะพิมเข้าใจว่าคงเป็น Concealer เนื้อประมาณนี้หรือประมาณนี้นะคะ ผสมกันกับ eye cream ถ้าเกิดว่าใต้ตาคุณแห้งมากนะ ให้ใช้รุ่นที่มันเป็นแบบว่ามีความชุ่มชื่นอยู่แล้ว แล้วยังผสมกับ eye cream ด้วยนะคะ แล้วมาลงใต้ตาคือว่ามันจะได้ Concealer ที่เนื้อบางลง แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นความรู้ทั้งหมดนะคะของพิมเกี่ยวกับการเลือกการใช้การซื้อการอะไรอย่างนี้ทั้งหลายนะคะของ Concealer เพราะนั้นก็ลองเก็บไปใช้ดูค่ะพิมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่วันนี้ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ